อ๋อตรงเป็นผู้จัดการบ้านจุดที่ท่านแวะพักนี่แหละ ท่านสมปรารถนาในสิ่งที่ได้ ตั้งมโนปณิธานอย่างแน่วแน่ ว่าจะไป หาบิดาท่านในปรโลกให้ได้ ไม่ว่าจะอยู่หนใดก็ตามนี่นะจ๊ะ แม้จะเดินข้ามกองเพลิง นี่นะจ๊ะ ที่ลุกโชนท่วมจักรวาล ก็จะผ่านไปให้ได้นี่ก็เป็นอุปมาให้ฟังนะจ๊ะ คือแน่วแน่ทีเดียวเนี่ย จากโอ้เจ้าของกิจการแล้วมาเป็นผู้จัดการบ้านนี่เนาะ เพราะณตรงนี้แหละโอ้ ท่านได้พบกับยอดกัลยาณมิตร นี่นะจ๊ะที่สร้างบุญบารมีร่วมกันมา นักรบกองทัพธรรมมานับภพนับชาติกันไปทั่วแล้ว คือคุณยายอาจารย์ทองสุขสำแดงปั้น นี่นะจ๊ะที่เราได้ยินชื่อท่านบ่อยๆ ในวันอาทิตย์ต้นเดือน แต่เราก็ไม่เคยเห็นท่านกัน นี่นะจ๊ะท่านจะมีลักษณะตรงกันข้ามกับคุณยายอาจารย์ของเรา นี่นะจ๊ะ คือบังคุณยายเรามิดเลย เอออย่างนี้นะจ๊ะ แล้วเราก็จะได้นึกภาพออกเลยนะจ๊ะ เนี่ยบังมิดเพราะนี้อีกท่านจะต้องอยู่ข้างหลัง เพราะถูกบังหมดแล้วนะ ตรงนั้นเนี่ย ท่านไปทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ตรงนั้นนะจ๊ะ ทั้งทั้งที่ท่านยังไม่ได้บวช เป็นมหาอุบาสิกา ยังไม่ได้บวชเลย คือท่านเข้าถึงธรรมตั้งแต่ก่อน ตั้งแต่ยังไม่ได้บวช แต่เวลาบวชบวชพร้อมกัน อ่ากับคุณยายของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากล่าวถึงชื่อท่านใดท่านหนึ่งก็จะต้องอีกท่านหนึ่ง เพราะชีวิต ในการสร้างบารมีของท่านในภพชาตินี้เริ่มต้นพร้อมกัน เอออย่างนี้นะจ๊ะ ตามท่านไหม เอาอีกไหม นี่นะ เออคือ คุณยายทองสุขสำแดงปั้น ท่านก็ได้รับคำสั่งจากพระเดชคุณหลวงปู่ของเรานี่เลยจ้ะ ไป ไปเผยแผ่ธรรมตอนนั้นยังไม่ได้บวชนะจ๊ะ นี่จ้ะ ก็ไปทำหน้าที่ เจ้าของบ้านนี่แหละเออเป็นลูกศิษย์ของท่าน ท่านก็ไปสอนนั่งธรรมะ ตัวต่อตัว บนดาดฟ้า ของตึก นี่ตามที่ท่านเล่าให้ฟังนะจ๊ะ ไม่ได้ไปเห็นมาหรอกนะท่านเล่าให้ฟัง เกิดไม่ทันเนาะ ตอนนั้นยังไม่ทันมาเกิด <laughs> ก็นั่งไว้เนี่ย เจ้าของบ้านก็ใจสบาย ทีนี้อ๋อคุณยายของเราท่าน ถึงได้ทราบความจริงอ๋อที่คุณยายทองสุขมาบ้านหลังนี้เนี่ยเขาเพื่อการนี้ ก็ได้สนทนากันนะเออ ว่า สอนอะไรยังไงเป็นยังไง ก็คุยกันไปท่าไหนก็ไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติธรรม มาลงท้ายที่ว่า ไปช่วยพ่อช่วยแม่ได้อ่าหลังจากที่ตายแล้วไปหาได้ เท่านั้นเราจะโอ้โห นี่วันที่ ท่านรอคอย ก็ได้มาถึงแล้วนี่นะจ๊ะ โอ้โหคราวนี้ดูวิธีการที่จะไปศึกษาเรียนรู้จากท่านผู้รู้ ที่เข้าถึงพระธรรมกายก่อน ถึงวิชาธรรมกายก่อน ท่านก็ต้อง ทำอย่างไรก็ได้ให้ คุณยายทองสุขนี่ สบายอกสบายกายสบายใจ เพราะฉะนั้นท่านก็เข้าไปเป็นผู้จัดการส่วนตัวเออคอยดูแลคุณยายทองสุขนี่นะจ๊ะพูดง่ายๆคือเป็นอุปถากคุณยายทองสุข นี่จ๊ะเอาเสื้อเอาผ้าอะไรต่างๆไปช่วยซักให้ที่พักก็ไปช่วยทำความสะอาดอะไรต่างๆนี่นะดูนะกว่าจะได้เรียนสมัยก่อนนะไม่ได้สะดวกง่ายๆ ที่จะเจาะพื้นขึ้นมาทำแอร์ให้นะ เออนี่สิบอกให้ต้องยอมเป็นผู้จัดการทีเดียวนะนี่ไม่ต้องผ่านขั้นตอนมาเรียนเลยนะเออนี่เราง่ายกว่าท่าน ทำอยู่ แล้วก็เรียกพี่พี่ พี่สุข คุณยายทองสุขก็เรียกท่าน สาธุท่านว่าเองนะอีก้างเอ้ยเออนี่นะท่านเรียกคุณยายเนี่ยฉายากันก็เป็นที่รู้กันแต่ท่านจะใช้กันแค่นี้นะระหว่างท่านทั้งสอง นี่นะเราจะไปใช้ไม่ได้ อย่างนี้นะจ๊ะ <laughs> ก็ ค่อยๆประจบประแจงเอาอกเอาใจพะเนาพะนอทุกอย่างเลย ทำสิ่งที่ ถูกต้องถูกอกถูกใจทุกอย่างเลย จนกระทั่งคุณยายทองสุขเห็นความตั้งใจจริง ก็แนะวิธีนั่งให้ ซึ่งคุณยายก็จะไม่ได้ขึ้นไปนั่งบนดาดฟ้าหรอกนะจ๊ะนั่ง ก็ท่านก็ หาเวลาว่าง คำว่าไม่มีเวลาเนี่ยเอาไปใช้กับท่านไม่ได้ เพราะท่านบริหารเวลาชีวิตของท่านเป็น คือเป็นผู้จัดการบ้านท่านก็สั่งก็ควบคุมลูกน้อง ตั้งเยอะแยะเนี่ยคอยดูแลหรืออะไรต่างๆงานหลักนั่นคือดูแลกำปั่น คือคลังของเจ้าของบ้าน ที่เจ้าของบ้านไว้วางใจมอบ กุญแจห้องให้ ลูกๆยังไม่ให้เลย ให้คุณยายถือไปทำความสะอาด นี่เนาะ ท่านก็รีบทำความสะอาดทุกอย่างเรียกว่าไม่ให้มีข้อตำหนิ จากท่านเจ้าของบ้านได้ คือ ทั้งงานหลวงงานราษฎร์แรงต่างนี่ลงตัวงี้นะ และท่านก็ แวบไปนั่งสมาธิ ที่ห้องพระ นี่ทำก็โอ้โหก็จะนั่งกันนี่เนาะต้องแอบแวบไปนั่งนะไม่ได้เปิดโอกาสนั่งฟรีอย่างนี้นะเออ นี่เปิดฟรีๆเลยนะ นี่ทั้งวันทั้งคืนเลย นี่เนาะเออ นี่จ้ะ นั่ง แต่เนื่องจากว่า นั่งไปก็เป็นห่วง งานไปด้วยเนี่ย ก็แค่ได้ว่า แค่ได้นั่ง แต่ได้นั่งก็
นั่งได้
อ่าใช่จะต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน ได้นั่งกับปลื้มแล้ว เออเอาเราอย่างน้อยก็ได้ภาวนาสัมมาอรหัง แม้จะได้ไม่กี่คำก็ตาม ไม่กี่พันกี่หมื่นคำก็เอาละ ก็ออกมาทำงาน จนกระทั่งเจ้าของบ้านเห็นความดีงาม ยาทองสุขท่านก็เห็นอยู่แล้ว เจ้าของบ้านบอกอ๋องี้สิ เธอไปนั่งกับฉันก็ได้ข้างบนนั้นเออบนดาดฟ้ากว่าจะขึ้นไปนั่งด้วยกันได้นี่ไม่ใช่อยู่ว่างๆไปอย่างนั้นนะมันต้องมีขั้นมีตอนมีอะไรให้ถูกหลักวิชา นี่เนาะแค่นี้ก่อน ก็ท่านต้องขึ้นบันไดไปกว่าจะโอ้ ก็จะขึ้นไปถึงดาดฟ้าน่ะ บันไดมันหลายขั้นน่ะ เออ ยังไม่มีจะลิฟต์ตอนนั้น ถึงเดินขึ้น แล้วเดินต้องไม่มีเสียงดังว่าต้องต้องค่อยๆย่อง ก็ให้ท่านไปก่อน นี่นะ เอาอะไรล่ะ อะ มันจะเลขหนึ่งแล้วว่า อ๋อตรงเป็นผู้จัดการบ้านจุดที่ท่านแวะพักนี่แหละ ท่านสมปรารถนาในสิ่งที่ได้ ตั้งมโนปณิธานอย่างแน่วแน่ ว่าจะไป หาบิดาท่านในปรโลกให้ได้ ไม่ว่าจะอยู่หนใดก็ตามนี่นะจ๊ะ แม้จะเดินข้ามกองเพลิง นี่นะจ๊ะ ที่ลุกโชนท่วมจักรวาล ก็จะผ่านไปให้ได้นี่ก็เป็นอุปมาให้ฟังนะจ๊ะ คือแน่วแน่ทีเดียวเนี่ย จากโอ้เจ้าของกิจการแล้วมาเป็นผู้จัดการบ้านเนี่ย เนาะ เพราะณตรงนี้แหละโอ้ ท่านได้พบกับยอดกัลยาณมิตร นี่นะจ๊ะที่สร้างบุญบารมีร่วมกันมา นักรบกองทัพธรรมมานับภพนับชาติกันไปทั่วแล้ว คือคุณยายจารย์ทองสุขสำแดงปั้น นี่นะจ๊ะที่เราได้ยินชื่อท่านบ่อยๆ ในวันอาทิตย์ต้นเดือน แต่เราก็ไม่เคยเห็นท่านกัน นี่นะจ๊ะท่านจะมีลักษณะตรงกันข้ามกับคุณยายจารย์ของเรา นี่นะจ๊ะ คือบังคุณยายเรามิดเลย เอออย่างนี้นะจ๊ะแล้วเราก็จะได้นึกภาพออกเลยนะจ๊ะ เนี่ยบังมิดเพราะนี้อีกท่านจะต้องอยู่ข้างหลัง เพราะถูกบังหมดแล้วนะ ตรงนั้นเนี่ย ท่านไปทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ ตรงนั้นนะจ๊ะ ทั้งทั้งที่ท่านยังไม่ได้บวช เป็นมหาอุบาสิกา ยังไม่ได้บวชเลย คือท่านเข้าถึงธรรมตั้งแต่ก่อน ตั้งแต่ยังไม่ได้บวช แต่เวลาบวชบวชพร้อมกัน อ่ากับคุณยายของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากล่าวถึงชื่อท่านใดท่านหนึ่งก็จะต้องอีกท่านหนึ่ง เพราะชีวิต ในการสร้างบารมีของท่านในภพชาตินี้เริ่มต้นพร้อมกัน เอออย่างนี้นะจ๊ะ ตามท่านไหม เอาอีกไหม นี่นะ เออคือ คุณยายทองสุขสำแดงปั้น ท่านก็ได้รับคำสั่งจากพระเดชคุณหลวงปู่ของเราเนี่ยนะจ๊ะ ไป ไปเผยแผ่ธรรมตอนนั้นยังไม่ได้บวชนะจ๊ะ นี่จ้ะ ก็ไปทำหน้าที่ เจ้าของบ้านเนี่ยแหละเออเป็นลูกศิษย์ของท่าน ท่านก็ไปสอนนั่งธรรมะ ตัวต่อตัว บนดาดฟ้า ของตึก นี่ตามที่ท่านเล่าให้ฟังนะจ๊ะ ไม่ได้ไปเห็นมาหรอกนะท่านเล่าให้ฟัง เกิดไม่ทันเนาะ ตอนนั้นยังไม่ทันมาเกิด <laughs> ก็นั่งไว้เนี่ย เจ้าของบ้านก็ใจสบาย ทีนี้อ๋อคุณยายของเราท่าน ถึงได้ทราบความจริงอ๋อที่คุณยายทองสุขมาบ้านหลังนี้นี่เขาเพื่อการนี้ ก็ได้สนทนากันนะเออ ว่า สอนอะไรยังไงเป็นยังไง ก็คุยกันไปท่าไหนก็ไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติธรรม มาลงท้ายที่ว่า ไปช่วยพ่อช่วยแม่ได้อ่าหลังจากที่ตายแล้วไปหาได้ เท่านั้นเราจะโอ้โห นี่วันที่ ท่านรอคอย ก็ได้มาถึงแล้วนี่นะจ๊ะ อ๋อคราวนี้ดูวิธีการที่จะไปศึกษาเรียนรู้จากท่านผู้รู้ ที่เข้าถึงพระธรรมกายก่อน ถึงวิชาธรรมกายก่อน ท่านก็ต้อง ทำอย่างไรก็ได้ให้ คุณยายทองสุขนี่ สบายอกสบายกายสบายใจ เพราะฉะนั้นท่านก็เข้าไปเป็นผู้จัดการส่วนตัวเออคอยดูแลคุณยายทองสุขนี่นะจ๊ะพูดง่ายๆคือเป็นอุปถากคุณยายทองสุข นี่จ้ะเอาเสื้อเอาผ้าอะไรต่างๆไปช่วยซักให้ที่พักก็ไปช่วยทำความสะอาดอะไรต่างๆนี่นะดูนะกว่าจะได้เรียนสมัยก่อนไม่ได้สะดวกง่ายๆ ที่จะเจาะพื้นขึ้นมาทำแอร์ให้นะ เออนี่สิบอกให้ต้องยอมเป็นผู้จัดการทีเดียวนะนี่ไม่ต้องผ่านขั้นตอนมาเรียนเลยนะเออนี่เราง่ายกว่าท่าน ทำอยู่ แล้วก็เรียกพี่พี่ พี่สุข คุณยายทองสุขก็เรียกท่าน สาธุท่านว่าเองนะอีก้างเอ้ยเออนี่นะท่านเรียกคุณยายเนี่ยฉายากันก็เป็นที่รู้กันแต่ท่านจะใช้กันแค่นี้นะระหว่างท่านทั้งสอง นี่นะเราจะไปใช้ไม่ได้ อย่างนี้นะจ๊ะ <laughs> ก็ ค่อยๆประจบประแจงเอาอกเอาใจพะเนาพะนอทุกอย่างเลย ทำสิ่งที่ ถูกต้องถูกอกถูกใจทุกอย่างเลย จนกระทั่งคุณยายทองสุขเห็นความตั้งใจจริง ก็แนะวิธีนั่งให้ ซึ่งคุณยายก็จะไม่ได้ขึ้นไปนั่งบนดาดฟ้าหรอกนะจ๊ะนั่ง ก็ท่านก็ หาเวลาว่าง คำว่าไม่มีเวลาเนี่ยเอาไปใช้กับท่านไม่ได้ เพราะท่านบริหารเวลาชีวิตของท่านเป็น คือเป็นผู้จัดการบ้านท่านก็สั่งก็ควบคุมลูกน้อง ตั้งเยอะแยะเนี่ยคอยดูแลหรืออะไรต่างๆงานหลักนั่นคือดูแลกำปั่น คือคลังของเจ้าของบ้าน ที่เจ้าของบ้านไว้วางใจมอบ กุญแจห้องให้ ลูกๆยังไม่ให้เลย ให้คุณยายถือไปทำความสะอาด นี่เนาะ ท่านก็รีบทำความสะอาดทุกอย่างเรียกว่าไม่ให้มีข้อตำหนิ จากท่านเจ้าของบ้านได้ คือ ทั้งงานหลวงงานราษฎร์อะไรต่างๆนี่ลงตัวงี้นะ และท่านก็ แวบไปนั่งสมาธิที่ห้องพระ นี่ทำก็โอ้โหก็จะนั่งกันนี่เนาะต้องแอบแวบไปนั่งนะไม่ได้เปิดโอกาสนั่งฟรีอย่างนี้นะเออ นี่เปิดฟรีๆเลยนะ นี่ทั้งวันทั้งคืนเลย นี่เนาะเออ นี่จ้ะ นั่ง แต่เนื่องจากว่า นั่งไปก็เป็นห่วง งานไปด้วยเนี่ย ก็แค่ได้ว่า แค่ได้นั่ง แต่ได้นั่งก็ อ่าใช่ใช่ต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน ได้นั่งกับปลื้มแล้ว เออเอาเราอย่างน้อยก็ได้ภาวนาสัมมาอรหัง แม้จะได้ไม่กี่คำก็ตาม ไม่กี่พันกี่หมื่นคำก็เอาละ ก็ออกมาทำงาน จนกระทั่งเจ้าของบ้านเห็นความดีงาม ยายทองสุขท่านก็เห็นอยู่แล้ว เจ้าของบ้านบอกอ๋องี้สิ เธอไปนั่งกับฉันก็ได้ข้างบนนั้นเออบนดาดฟ้ากว่าจะขึ้นไปนั่งด้วยกันได้นี่ไม่ใช่อยู่ว่างๆไปอย่างนั้นนะมันต้องมีขั้นมีตอนมีอะไรให้ถูกหลักวิชา นี่เนาะแค่นี้ก่อน ก็ท่านต้องขึ้นบันไดไปกว่าจะโอ้ ก็จะขึ้นไปถึงดาดฟ้าน่ะ บันไดมันหลายขั้นน่ะ เออ ยังไม่มีจะลิฟต์ตรงนั้น ถึงเดินขึ้น แล้วเดินต้องไม่มีเสียงดังว่าต้องต้องค่อยๆย่อง ก็ให้ท่านไปก่อน นี่นะ เอาอะไรล่ะ อะ มันจะเลขหนึ่งแล้วว่า